สวัสดีค่ะ วันนี้แน่ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของเอ่อการทำฟองนมนะคะ วันนี้เราจะทำฟองนมสำหรับเมนู latte ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆถ้าเป็นคาปูมันจะต้องมีการทำฟองให้ได้มากกว่านี้ค่ะ ก็วิธีการทำฟองนมง่ายๆในหนึ่งนาทีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เริ่มต้นเราก็คือจะใช้นมสดนะคะ เป็นควรเป็นนมแช่เย็นนะคะ แล้วก็ pitcher pitcher ถ้าแช่เย็นด้วยก็จะดีมากค่ะ แต่ว่าถ้าไม่เย็นจริงๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่านมก็คือให้เย็นนะคะ แล้วก็ แล้วก็เราจะใส่นมสดมาที่ประมาณจะงอยของ pitcher นะคะ ค่ะ พอได้แล้วนะคะ ก็ มาเตรียมตัวทำฟองนมกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้อง ไล่น้ำออกก่อนนะคะ จากก้าน steam ค่ะ พอเสร็จแล้วใส่ pitcher ลงมานะคะ วิธีการใส่ก้าน ก้าน steam นมนะคะ คือเราจะไม่วางเขาที่ เหนือผิวนมมากเกินไป หรือว่าจุ่มลงไปเยอะเกินไปนะคะ แต่ว่าในการทำ latte เนี่ยค่ะ เราจะวางไว้แค่ประมาณ ครึ่งหนึ่งของของหัวของก้าน steam ของหัวเขาอะนะคะ เราก็คือจะจุ่มลงไปครึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างบนครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จุดที่เราจะ จุ่มก้าน steam นมเนี่ยค่ะ ควรจะเป็นจุดที่เราจะแบ่งควรจะเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นหนึ่งส่วนสามของ pitcher นะคะ คือเราจะแบ่ง pitcher ออกเป็นสามส่วนอย่างนี้นะคะ แล้วก็วางเขาไว้ในส่วนที่หนึ่งส่วนสาม คือด้านไหนก็ได้นะคะ จะซ้ายหรือขวาก็ได้ แต่เราจะไม่วางแบบใกล้จนเกินไปหรือว่าวางไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ค่ะ โอเค ก็คือเราจะวางไว้อย่างนี้นะคะ ตามที่บอกนะคะ คือหนึ่งจุ่มไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ประมาณอยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งส่วนสามของ pitcher นะคะ อ่า พอเราได้แล้วก็ เปิด ที่ steam นมเลยค่ะ เราจะได้ยินเสียงของการ เอ่อ เขาจะดูดอากาศเข้าไปนะคะ เพื่อไปตีนมนะคะ แล้วก็นมมันก็จะวนอย่างนี้นะคะ เราก็คือจับไปจนร้อนจนเราทนไม่ได้นะคะ นี่ เสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะ อย่าลืมทำความสะอาดก้าน steam ก่อนทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะคะ ค่ะ เป็นไงคะ เราก็จะได้นมนะคะ เอ่อ ฟองนมที่เราได้จะต้องแบบว่าเงานะคะ แล้วก็ไม่มีฟองใหญ่ แต่ว่าถ้าเรามีฟองใหญ่ๆ ก็คือเราสามารถเคาะได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะได้ฟองนมแบบนี้เนี่ย เห็นไหมคะ นี่นะคะ เขาก็จะเงานะคะ อืม ค่ะ ทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าเราเทมาแล้วเนี่ยค่ะ มันก็จะมีเป็นฟองนม อยู่ข้างบน ไม่ยากใช่ไหมคะ นี่โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ฟองนมเนียนๆแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเราได้ฟองนมที่โอเคที่เนียนๆแบบนี้แล้วก็ความร้อนที่พอดีนะคะ คือจริงๆแล้วจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสี่ องศานะคะ หรือเวลาที่เราปั่น เวลาที่เราสตีมเนี่ยค่ะ คือเราจะร้อนจนเราสัมผัสเขาไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือดึงออกนะคะ ก็จะได้ฟองนมแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ แล้วลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ